ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง
ไทยไทย Mouth to Mouth
ไทยไทยเมาจิเมา
อยากฟังเพลงอะไรนะครับ ขอกันเข้ามาได้เลยนะครับ ทาง เอส เอ็ม เอส นะครับ พิมพ์ทีหนึ่งและตามด้วยชื่อเพลงนะครับ แล้วส่งมาที่ สี่แปดสอง เจ็ดเจ็ดแปดสาม รวมไปถึงทางหมายเลขโทรศัพท์ครับ ศูนย์สอง
ค่ะ
เก้าสามห้า สี่สี่แปดสาม และ ศูนย์สอง เก้าสามห้า สี่เก้าแปดสาม ครับ
แล้วก็อย่าลืมผู้ชมค่ะสามารถฝากคำถามของคุณผ่านทาง Facebook ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ที่ thaithai channel ค่ะ
ครับอีกหนึ่งช่องทางก็คือช่องทางทางไลน์นะครับ ไทยไทยทีวี เสิร์ชหานี่เลย ไอ ดี ไลน์ นะครับ
อืม
หรือสะดวกในการสแกน คิว อาร์ Code มุมจอทีวีตรงนี้นะครับ คุณผู้ชม
ช่วงนี้ของเราผู้ชมมีอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ เป็นข่าวของนางเอกสาวซุปตาคนนี้ค่ะ อั้ม พัชราภาคอมเมนต์ภาพต๊อดศินะ แฟนคลับกรี๊ดลุ้น return แหมความฮอตของสาวคนนี้คุณผู้ชมเรียกว่าจะทำอะไรจะไปคอมเมนต์อะไรนิดหน่อยๆเนี่ยก็เป็นข่าวไปซะหมดเลยนะ
เอาแน่นอนซุปตาตัวแม่
จนล่าสุดเนี่ยคุณเขาบอกว่าแฟนคลับเนี่ยนะคะลุ้นกันแบบตัวโก่งมากๆเลยนะ เมื่อซุปตาอย่างพี่อั้ม พัชราภาของเราเนี่ยนะคะไปคอมเมนต์ใต้ภาพของพี่จา
ครับ
ซึ่งเป็นพี่สาวคนสนิทนี่ภาพนี้เลยนะถ่ายคู่กับคุณต๊อดศินะ
จ้ะ
ซึ่งเป็นแฟนเก่าคุณอ้ำที่
ต๊อดสินะ
เออต๊อดศินะ
ก็ใช่ไง
เขานำเขาชื่อศินะ
อ๋อเหรอ
เออนะคะ นี่เขาบอกว่าเลิกลากันไปหลายปีแล้วคุณ แล้วก็ในวันเดียวกันเนี่ยก็มีภาพของพี่อ้ำนะ
ครับ
ไปทานข้าวที่ร้านอาหารญี่ปุ่นร้านหนึ่งนะคะ นี่เห็นไหมคุณ คือร้านเดียวกันเลยอะ
ร้านแถวๆทองหล่อพี่ไปกินบ่อยมากเลยนะเกือบทุกมื้อเลย
เออแถวทองหล่อ เหรอ ร้านแถวทองหล่อเหรอจริงปะ
ใช่
ร้านแถวนั้นเหรอ
ข้าวมันไก่ติดๆกับร้านเนี้ย <laughs>
ติดกับร้านนี้ใช่ไหมเออ นี่เขาบอกว่าอ๋อไปน่าจะไปร้านเดียวกันจะไปกินข้าวด้วยกันนะเขาก็คาดเดากันไปนะคะ
ใช่ไหมฮะ
แฟนๆก็กระหน่ำเม้นคุณว่าให้คู่นี้กลับมาเชียร์กลับมาจิ้นกันเหมือนเดิมนะคะ
อืม อ๋อ
เพราะว่าทางคุณต๊อดเองเนี่ยก็มีข่าวว่าเพิ่งจะเลิกรากับแฟนสาวคนล่าสุดไปหมาดๆนะก็ต้องแบบจับตาดูต่อไปว่าเอ๊ะจะยังไงจะรีทง
<coughs> อืม
return ไหมหรือยังไงอะไรคุณนะ
ทีมต๊อด
อืม
ทีมแอม หรือจะเป็นทีมผู้คนใหม่ก็ว่ากันไป
เออ
คืออะไรอะ
<laughs> ก็แฮชแท็กเราเชียร์ไง
อ๋อเชียร์อยู่คือสรุปเชียร์ทุกคน
เออเชียร์อยู่ เชียร์ทุกคน
ใช่ไหมฮะ
แล้วแต่คุณแม่
แล้วแต่ <laughs> แล้วแต่ตัวแม่เออจะปรารถนาปรารถนา
เออ ใช่
อยากจะหา เก่ามาก
ใครอ่ะ
ปีสามแปด
<laughs> เอ๊ะเดี๋ยวเรามีประวัติการเอ่อคบหากันของคุณต๊อดกับคุณอ้ำด้วยคุณ
ช่วงนี้นะคะเข้าสู่การเปิดประวัติต๊อดสินะครับ
ค่ะ ไหนยังไงอ่ะ
นี่คุณต๊อดนี่
อุ้ยรูปนี้ใช่ไหม
โอ้โหย
โอ้โห
อุ้ย
เกลียดเกลียดแคปชั่นมากภาพสุดท้ายในอะไรนะในความเย็นชา
สองพันเก้า
โอ้โห
สองพันเก้าโอ้โหนี่ก็โอ้โหเอานี่ขุดมาเลยนะเนี่ย
ใช่นะคะเออ
เออ
นี่ในภาพนี้ภาพนี้เห็นไหมอุ้ยพี่อ้ำหน้าเหมือนเดิม
อืม
สองพันเก้า หรือรูปเนี้ย
สองพันเก้า
โอ้ตายแล้วคุณตอนตอนนี้ สองพันสิบหก ใช่ไหม
สิบปี
สิบปี หน้าเหมือนเดิมหน้าพี่อ้ำเหมือนเดิมเป๊ะนะคะ
เกือบสิบปี เจ็ดปีแปดปี เออเหมือนเดิมนะ
นี่เขาบอกว่า
อะไร
หลังจากที่มีภาพนี้คือพี่อ้ำเนี่ยไปรับปริญญาคุณต๊อดนะคุณนะแสดงเห็นถึงความใกล้ชิดผูกพันนะคะ แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยคุณ
อืม
เพียง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้น
เออ
ทั้งคู่ตัดสินใจเลิกรากันในที่สุด โดยมีแหล่งข่าวนะคะคุณ
เออ พิธีกรแดนดูสุมหัวกันเนาะ
แหล่งข่าวเนี่ยเขาบอกว่าการพบกันครั้งนี้ของคุณต๊อดศินะเนี่ย
<laughs> เออ ทำไมใช่อะติตอสอะติ
ก็ได้มีการ ถามไถ่จิกนิดนึงคุณ
มึงสะกิดทำไม
ถามถึงคุณโน้ตวิเศษนะ
อ้าว
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นกิ๊กกับคุณอ้ำอยู่
เอาไปถามถึงเขาทำไมวะ
อ่ะถามไงว่ายังไงล่ะเธออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจิกอย่างนี้เลยเหรอ
อันนี้ฉันใส่เอง
ตอสสินะ
ไม่ต๊อดสินะ ฉันสินะ
<laughs> เออถามถ่ายถึงสารทุกข์สุขดิบเปล่า
นี่แล้วคุณต๊อด อืม
อาจอะไรประมาณนั้นน้ำลายติดเหรอ
อืม อืม ยังไงต่อเล่าสิ
นี่กรณีสามหัวใจนี้ทำไม
อ่านไม่ออกเหรอ อ่านสิ
<laughs> เราไม่รู้ว่าจะลงเอยยังไง
เออเรื่องน่ารักอะคุณ
เออไม่ต้องการให้คบกันแบบสามหัวใจแต่ก็อยากให้เหลือทำไมเพียงสองเราเท่านั้น
ค่ะ โอ้ย อันนี้บทความใครเขียนเนี่ย
คุณ
ภาษา ภาษงภาษามาเต็ม
แลดูนวนิยาย
เออ
นะฮะคุณอ้ำเนี่ยก็ไม่อาจให้คำตอบได้
อ้ำอึ้งอ้ำอึ้งไปก่อน
อะไรนะอ้ำ
อ้ำอึ้งอ้ำอึ้ง อ้ำตอบไม่ได้ ในเมื่อความรักยังไม่ลงตัวอ้ำตอนนะคะ
เออ
เขาก็เลยตัดสินใจเลิกรากัน โดยทางคุณต๊อดเนี่ยก็บอกให้พี่อ้ำเป็นคนออกข่าวเองกันละกัน เป็นคนตอบสื่อเอง เขาขี้เกียจตอบอะไรเงี้ย
เอ่อในวันนั้นเนี่ยคุณต๊อดเริ่มเป็นหนุ่มที่มีอนาคตไกลแล้วนะในฐานะนักธุรกิจ
นะ ค่ะ
จะเข้ามาดูแลกิจการของครอบครัว
อืม
แล้วก็มีข่าวของอ้ำโนตต๊อดเนี่ยนัวเนียกันอ่ะ
อืม
อุ๊ยเหมือนแบบใช้คำว่านัวเนียมันดูไม่ดีเออเหมือนแบบมีข่าวว่าทั้ง
เหมือนมีข่าวมือที่สามก็กระทบต่อการงานของเขานะคะ
มีเออมีที่สามอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ไม่เป็นผลดีอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม เขาบอกว่าทางข่าวเนี่ยนะบอกมาว่าโดยทางคุณต๊อดเนี่ยก็มีการยื่นบอกว่าให้พี่อ้ำเนี่ยไปคิดดูให้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตัดสินใจดูว่าจะยังไงนะคะ
อืม
โดยคำตอบเนี่ยเขาบอกว่ามันก็เป็นความว่างเปล่าเขาก็เลยเลิกรากันไปนะ
ใช่นะฮะ
อืม
อ่ะเปิดประวัติอั้มพัชราภาครับช่วงนี้ครับ
ค่ะ ช่วงนี้นะคะ คุณอ้ำเนี่ยคุณขาโอ้ย
ไม่อยากบอกพศเกิดของพี่อ้ำเลยกลัวพี่อ้ำโกรธฉันน่ะ
โกรธไหม
ไม่โกรธหรอกสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
อืมตอนนี้เท่าไหร่แล้ววะพี่อ้ำอะ
สามสิบสาม
สามสิบฝ่าใช่ไหมสามสิบกว่าสามสิบเท่าไหร่นะคะสามสิบแปดคุณพระ
เธออย่าใช้คุณพระคุณเจ้าลงมาสิ
ทีมงานบวกเลขเร็วมาก
ไม่ได้ตกมันเกียรตินิยม
ใช่ไหม
เออวัดวังข่อย
อายุสามสิบแปดปีหน้าเด็กเวอร์คุณ
เอ อ
นี่นะคะเออเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยชื่อแรกเกิดว่าคุณไข่มุก แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นพัชราภานะ
อ๋
อื มพี่อ้ำเป็นลูกสาวคนเดียวคุณ
อ๋อลูกคนเดียว
เริ่มต้นเข้าวงการเนี่ยปี สี่สิบ นะ
อันนี้ประกวดอะไรมา
ประกวด Miss Hack หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด
โอ้แฮกกำลังดังมากฉันอมทุกวันเลย
ตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้นดังใช่ไหม
ฉันอมทุกวันเลยอ่ะ
อืมแฮกใช่ไหม
เอะอะแฮกเอะอะแฮกอมตลอดเลย
เออเดี๋ยวนี้มีอยู่ไหม
ไม่มีมี
ผลิตมีมีใช่ไหม
มีเนาะมี
อ๋อน้องบอกยังซื้อไว้อยู่เลยค่ะข้างล่างนี้นะคะเออโอเคเดี๋ยวแจกให้แจกให้นะคะ
<laughs> เออนะฮะมาจากการประกวดนะฮะ
เป็นสาวแฮกคนแรกเลยนะคะของเวทีนี้แล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศแล้วก็มีผลงานต่างๆมากมายโดยเขาบอกว่าอ๋อมีผลงานละครเรื่องมณีเนื้อแท้ทางช่องเจ็ดสีนั่นเองคุณ
อืม อืม แต่ชิ้นแรกคือ เอ็ม วี
ค่ะ
ไม่ใช่คนในฝันของต้นอาภากร
อืม
อืมแล้วก็ตามด้วยละครที่น้องแป้งบอกไปเมื่อสักครู่ทางช่องเจ็ดเนาะก็มีผลงานมาเรื่อยๆนะครับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหก
ค่ะ อืม ค่ะ
เนี่ยก็มีบทบาทเป็นพิธีกรครั้งแรกในรายการในรายการจ้อจี้
อืม
พี่ดูตลอดเลยนะจ้อจี้เนี่ยเออกับคุณจิ้มชวนชื่นไง
ดูนะอืม ค่ะ
เออก็มีโอกาสแสดงภาพยนตร์เรื่องเฟกโกหกทั้งเพ
อืม
อืมโดยหลังจากนั้นนะฮะก็มีภาพยนตร์ออกมาอย่างต่อเนื่องนะฮะคุณอ้ำเนี่ยถือว่าเป็นนักแสดง หญิงชาวไทยที่มีชื่อเสียงแล้วก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็เป็นนักแสดงหญิงที่มีค่าตัวที่ทำมา
ใช่ค่ะ
เลเวลสูงมาก
อืม
แพงมากที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้งานละครเอ่ยอีเวนต์เอ่ยโฆษณาเอ่ยเป็นผู้หญิงที่เซ็กซี่ที่สุดอันดับหนึ่งของเมืองไทย
ถูกต้อง อืม ถูกต้อง
จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
โจกระตั้งเหรอ
จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อะไรปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่านเว้ย
ค่ะ
เธอประกาศตัวว่าจะไม่ขอรับรางวัลเซ็กซี่อีก
แล้วก็มอบรางวัลนี้ให้กับพี่เฟรนชิพค่ะ
ขอบคุณมากค่ะเฟชิตเทียนพงษ์ค่ะ
ค่ะ
ตบ ไม่มีเต้าเว้ยเออ
นี่ จนสื่อมวลชนนะคะก็เลยมาแบบตั้งฉายาขำๆให้พี่อ้ำบอกว่าซุปตาเกษียณเต้าเออน่ารักนะจนทุกวันนี้พี่อ้ำเนี่ยถือว่ายังคงอยู่ในสังกัดเดิมนะคุณก็คือเป็นนักแสดงของช่องเจ็ดนั่นเอง
ว่า <laughs> โอ้ยตอน
นะ
เนี่ยเขามีโฆษณาโปรโมทช่องเจ็ดออกมาใหม่
เอช ดี ใช่ไหม
โอ้โห
สะพรึงรึงโก้มากฉันดูละ
โอ้โห ช่องเจ็ด เอช ดี
เออ
คุณค่าอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ตึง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 นะ
ไม่มีตึ้งตึ้งตึ้งอันนั้นเก่าจ้ะ
อ๋อไม่ไม่ใช่เหรอ
ช่วยช่วยอัปเดตด้วย
อ๋อฉันมีที่แบบว่าที่จะตัดไปเป็นแบบเป็นฉากละครละครนี้ใช่ไหมเห็นไหม
อัปเดตอัปเดตด้วย
อัปเดตแล้วขออภัยที่บ้านมีทีวี
อัปเดต
เอช ดี โทรศัพท์มือถือก็มีจอ เอช ดี
โอเคที่บ้านเป็นทีวีตู้ปลา
นะคะ ค่ะมือถือก็
มือถือก็ ไอไม่เล่นไม่ได้
เล่นไม่ได้
โปเกมอนไม่มี
เพราะว่าโหลดไม่ได้
เอ่อโหลดไม่เป็น
เออ
แล้วก็ไลฟ์ เฟซบุ๊กไม่ได้
ไม่ได้
หน้าจอทำไมแตก
แตก
<laughs> พอใจหรือยัง
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก
สำหรับความจริงที่เปิดเผยออกมานะคะ
อารมณ์เสีย
นี่อะตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าแฟนๆของพี่อ้ำนะก็ตามเชียร์กันละกันนะคะว่าพี่อ้ำเนี่ยจะมีโอกาส
อืม
return กับคุณตอนหรือเปล่าหรือว่าจะโสดกันต่อไปนะแต่เขาบอกว่าพี่อ้ำเนี่ยคบหากับใครเวลาที่แบบเหมือนเขาขอแต่งงานพี่อ้ำก็แบบปฏิเสธแล้วก็เลิกกันทุกรายเลยอ่ะ
เออดูไป ดูกันไป เออเลิกทุกทีเลยเนาะอืมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร
อืม นั่นน่ะสิ
นะฮะรอติดตามชมตอนต่อไปนะฮะจะทีมไหนทีมไหนก็เชียร์ทุกทีมครับ
อืม ใจแล้วค่ะ ขอบคุณข่าวกันด้วยนะคะ gossip star dot m thai dot com ค่ะ
ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง